สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ มาชมวิว เบิ่งน้ำนะคะ พอพามาก็เลยได้มา บรรยากาศค่ะบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศนะคะ เบิ่งบรรยากาศ โอ้ยผู้พามา กะ ใส่เสื้อแดงพุ่นเด้อมื้อนี้พี่น้อง ค่ะ อุ้ยบรรยากาศดีOstseeค่ะ พ่อข่อยกับพายกองไปพุ่นแล้ว ค่ะ บรรยากาศโอ้ยบรรยากาศร่มเย็นสวยๆพี่น้อง ดีคัก ใส่เสื้อสองตัวสามตัวด้วยพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิ่งบรรยากาศนะคะให้เบิ่งบรรยากาศ เนี่ยค่ะมันเป็นจังซี่ค่ะ ทะเลค่ะทะเล ทะเลคุณพ่อข่อยก็อยู่ไกลๆพุ่น พ่อก็อยู่พุ่นไกลๆพุ่น ค่ะ เสียงคลื่นเสียงน้ำ บรรยากาศดีดีค่ะพี่น้องบรรยากาศดี ค่ะ ข้างบนก็ เป็นหมองยางค่ะบางพวกเจ้าขี่จักรยาน กว้างใหญ่ไพศาลซ้ำภูเก็ตอ่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหินค่ะเป็นหิน ให้คนมาท่องเที่ยว ค่ะ ดูบรรยากาศนะคะ พ่อข่อยก็ย่างละ โอ้ไปไกลๆ ได้ผู้ละเป้กลับไปละ นี่แหละค่ะ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศดีค่ะ นี่แหละค่ะ ผู้พามากก็ได้ <laughs> หิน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  คลิปนี้ก็ซ้ำนี่แหละค่ะ เย็นหัวล้าน นะคะ สบายใจอารมณ์ดีค่ะโอ้เย็นพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ละค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวไปหาอย่างดีๆถ่ายให้เบิ่งเด้อสวัสดีค่ะ